มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอภินิหารของตะกรุดหลวงพ่อทบคือในราวปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดตอนนั้นในอำเภอวิเชียรบุรีมีเรื่องพิพาทเกี่ยวกับที่ดินมากมายหนึ่งในนั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งได้ถูกคุกคามจากผู้มีอิทธิพลคนในระแวกนั้นจะฮุบเอาที่ดินของผู้ใหญ่ไปแต่ทำไม่สำเร็จผู้มีอิทธิพลคนนั้นจึงสั่งลูกน้องของตนให้ไปฆ่าล้างครัวผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเมื่อได้ทราบข่าวจึงให้ครอบครัวของตนระวังตัวและไปขอพึ่งบารมีของหลวงพ่อทบจึงพาครอบครัวไปกราบนมัสการหลวงพ่อทบพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวต่างๆให้หลวงพ่อทบฟังหลวงพ่อทบท่านจึงได้ทำน้ำมนต์อาบให้ทุกๆคนจากนั้นท่านก็มอบตะกรุดให้กับผู้ใหญ่และลูกชายส่วนภรรยาและลูกสาวท่านได้มอบเหรียญรูปเหมือนกับสีผึ้งให้ไป